หลายๆคนเนี่ยคงจะได้ยินเพลง
กีบีดีอกหักรักซิกมา
กันมาบ้างแล้วนะ แต่ทุกคนสงสัยไหมครับว่าเราเนี่ยใช้ เอ ไอ เนี่ยในการสร้างหรือแต่งเพลงแบบนี้ได้ยังไง อ่า ในวันนี้ผมก็จะมาใช้ เอ ไอ ในการสร้างเพลงและแต่งเพลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม เอาล่ะ งั้นไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ เราต้องใช้ chat gpt นะครับ โดยเพลงที่ผมจะแต่งเนี่ย จะสร้างขึ้นมาเนี่ย จะเกี่ยวกับ คาปูชิโน่ แอสซาซิโน่ นะฮะ และคาปูชิ คาปูชิน่า บาลาริ บาเลริน่า นะครับ โอ้ย เป็นเรื่องราวความรักของสองตัวละครนี้จาก italianbrainrot นะฮะ อันดับแรกผมก็ทำการถาม chat gpt ก่อนนะครับว่า chat gpt เนี่ยรู้จัก คาปูชิโน่ แอสซาซิโน่ และ คาปูชิน่า บาลาริน่า บาเลริน่า หรือเปล่านะฮะ ChatGPT ก็บอกนะครับว่ารู้จักนะฮะ เราก็จะบอกนะครับว่าให้ช่วยแต่งเพลงเรื่องราวความรักของ คาปูชิโน่ แอสซาซิโน่ และ คาปูชิน่า บาเลริน่า ให้หน่อยนะฮะ โดยผมจะให้เนื้อเรื่องของทั้งสองตัวละครเนี่ยเหมือนกับโรมิโอและจูเลียสนะฮะ อ่า แล้วก็ทำการส่งมาเลยครับ อ่า ตอนนี้ ChatGPT ก็ทำการเขียนอยู่นะครับ โดย ChatGPT เนี่ยได้ตั้งชื่อเพลงเพลงนี้ว่า Espresso Amo หรือ Espresso แห่งรักนะฮะ เป็นแนวละครเวทีโอเปร่าลาตินบวกกับดราม่ารักต้องห้าม โอเค ในเมื่อที่เราได้เนื้อเพลงที่ต้องการจาก ChatGPT เนี่ย เราทำการก๊อปเนื้อเพลงนะฮะ มา แล้วเราก็ทำการนะครับ เข้ามาในเว็บนี้เลยครับ Suno นะ suno dot com นะ ให้ทุกคนล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ อ่า กดที่ Create แล้วมาที่ Custom ครับผม อ่า เราทำการใส่เนื้อเพลงลงไปครับ จากที่ก่อนหน้านี้ ChatGPT ได้การแต่งเพลงนะ แต่งเนื้อเพลงให้กับเรานะฮะ ChatGPT ก็ได้บอกสไตล์ของเพลงมาด้วยนะครับ เป็นแนวลาตินนะฮะ อ่า ทีนี้เราก็ใส่ลงไปครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไปนะฮะ หลังจากนั้นครับก็ทำการกด Create ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองเช็ค เราลองมาฟังกันดีกว่านะครับ ว่าเนื้อเพลงเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะว่าตัวของ เอ ไอ ตัวเนี้ยมันจะแต่งมาสองอันนะครับ ก็ให้เราเลือก ให้เราลองฟังแล้วเลือกอันที่เราชอบนะครับผม ผมจะลองฟังอันข้างล่างก่อนแล้วกัน
ในเงาคืนจันทร์ภายม่านของเถาวัลย์ฉันเดินในเงา มือชุ่มด้วยกาแฟและบาปหนาแน่น ชื่อของข้าคือคาปูชิโน่แห่งเงา ผู้ลบรอยศัตรูด้วยหยดร้อนของลาเต้เสียแทน แต่คืนหนึ่ง ฉันเห็นเธอไรรำในแสงโคม
ไปฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งกัน ตัวของเนื้อเพลงเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับผม
ในเงาคืนจันทร์ใต้ม่านของเถาวัลย์ ฉันเดินในเงาเมื่อชุ่มด้วยกาแฟและปาเป็นหนาแน่น ชื่อของข้าคือคาปูชิโน่แห่งเงา ผู้ลบรอยศัตรูด้วยหยดร้อนของลาเต้เสียแท้ แต่คืนหนึ่ง ฉันเห็นเธอร่ายรำในแสงโคม บัลเลต์ของเธอคือดาบที่แทงหัวใจจนข้างงอนแง
ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองเอาเนื้อเพลงมาใส่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาคัดเลือกอีกทีหนึ่งว่าเวอร์ชันไหนจะดีที่สุดนะ อืม ตอนนี้มันก็สร้างเพิ่มอีกสองเวอร์ชันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกัน
ในเงาคืนจันทร์ใต้ม่านของเถาวัลย์ ฉันเดินในเงามือชุ่มด้วยกาแฟและบาปนาแน่น ชื่อของข้าคือคาปูชิโน่แห่งเงา
อ่า พอก่อน เราไปดูอีกเวอร์ชันหนึ่งกัน
ในเงาคืนจันทร์ใต้ม่านของข้าวันฉันเดินในเงาเมื่อช่วงด้วยกาแฟและบะหนาแน่น ชื่อของข้าคือคาปูชิโน่แห่งเงา
เดี๋ยวผมสร้างอีกรอบหนึ่ง แต่ผมจะไม่ใส่สไตล์ละ ผมจะให้ตัวของ Suno dot com เนี่ย Suno เอ ไอ เนี่ยทำการ คิดสไตล์มาเองจากเนื้อ เนื้อเพลงที่ผมใส่ไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหน
ในเงาคืนจันทร์ใต้ม่านของเถาวัลย์
โอ้ย เปลี่ยนเพลงเลย
ในเงาคืนจันทร์ใต้ม่านของเถาวัลย์ ฉันเดินในเงา มือชุ่มด้วยกาแฟและปาปันนาแดง ชื่อของข้าคือคาปูชิโน่แห่งเงาผู้ลบรอยศัตรูด้วยหยดร้อนของลาเต้เสียแท้แต่คืนหนึ่ง
Two thousand years later.
โอเคครับหลังจากที่ผมได้ลองทดสอบนู่นนี่นั่น เขียนใหม่ เปลี่ยนใหม่ไปมานู่นนี่นั่นนะครับ จนสรุปนะครับ ก็ได้ออกมาเป็นเพลงนี้นะครับผม อ่า ผมได้ให้ chat gpt เนี่ยแต่งเพลงใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ให้มันดูดีขึ้น น่าฟังขึ้นนะฮะ แล้วก็ได้ทำการ generate เพลงใหม่ด้วย Suno เอ ไอ อีกหลายรอบเลยนะฮะ จนออกมาเป็นเพลงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองฟังท่อนแรกกันดูก่อนแล้วกันนะครับผม
ข้าคือเงาของเมื่อมือเปื้อนบาปและกลิ่นเอสเปรสโซ่ ไม่มีใครสวดภาวนาให้ข้า จนเมื่อข้าเห็นนางเธอร่ายรำโดยไม่มีวันตาย บนเวทีที่เต็มไปด้วยแสงและสายตา หัวใจที่เคยเย็นชา กลับเต้นแรงกับถูกเธอปลุก โอคาปูชิโน่น้ำของเจ้าหวานกว่าฟองนมใดๆอาบา
อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างเพลงนะฮะ ถ้าอยากจะดูเพลงเต็มนะฮะ คอมเมนต์มานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นเพลงเต็มให้ทุกคนได้ดูในช่องนะฮะ แล้วก็ ใครอยากให้ครั้งหน้าอยากให้ผมทำเพลงอะไรอีกหรือก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่
Tung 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 sahur, tung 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 sahur.